หลังจากพาไม้แล้วแล้วก็มาเทตโครงสร้างมันขึ้นแล้วละก็เริ่มฝังเสาค้ำเสาอย่างนด้บา้านมาหลังจากเราวเข้า,าแล้วน้ำ้วสร้างท,องทอ่องไปกันเเขาะไก่อะไรบา้านนี่เอเอขอขาะไก่ไปกันระดับมาฐานก่ะติดหนองปะเไม่เพิ่นเห็นอย่างบ้านกินกันหาง่ายๆตัวนั้นเอตัวนี้เบิ่งได้นะ bên nhặt nhập cái và đi mán mán vừa con con ăn chưa Nhớ nhớ tọ, tọ nắng bớt nắng

ว่าไม่เหลืองไม้กัดเหลืองนี่ไบกระดูกบนบอดโอ้โอเห็นยังจอดสารท้งางตบมาบักเมาสารทางไกสารทางไก่บ่เนี่ยนะใก,ใ,นใกล้บอกล้บ่หรือมีคนจังกับ,คบีครบค่โอเป็นเมืดเนาะได้มีตัวอยางให้เบื้องบ่งบามยีกว่าสี่มือน,นะ โอ้ oh, นี่บ่บ, Euro, บ่บ, ây, dear, บังเดึกผีดน้องบักน้อยบักใหญ่บักวางบักงอมคนสานกับบังไข่นี่มันคนละแนวเราได้เนี่ยนะเนี่ยบังไข่นี่ยเงามแต่ว่าคนสานนี่คนปันได้เ่ยันปรแมาณสี่มือเพิ่งจะหมดตอนนั้นนี่บังข้นไม่ได้จับตอดบบแบบสารข้างไข่ตุ้มไก่นี่ก็เป็นได้น่ะเป็นเห็ดน่ะตุ้มจากตุ้มย่างใส่ไก่้บังเอิ้นได้น่ะตุ้กล้เพราะตัวนี้น่ะตุ้มใกล้ย่างไก่้ครบเม็ดสุดใจสั่งได้พี่น้อง จากบาสร้างทองพันเทศเขาไก่ไว้แล้วก็แม่พันกับกิมสารทางไข่เหอะส่วนคนจกักเตาะนี่ก็คืออายของบาทองเอางอายของทองนาโนน,นี่ก็คือแม่ของทองนาโนนเป็นผุ้ศลทางไข่ว่าหุินกันะเลาะแล้วแหละท้ายไปแถวนี้แล้วเก็บภาพมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เบิ่งเลยพี่น้องขั้นตอนการสานทางไข่สีไซโตจากเส้นจากเส้นคัดกันไปแนวใดแน,วใด,แนวใดเบิ่งเอาเด้อเราจะอยู่เก้าเส้นประมาณเก้าเส้นเก้ากับอีกด้านหนึ่งสิประมาณสิบแปดเส้นสรุปแล้วก็สามเก้าพี่น้องแล้วก็สาน ขึ้นแล้วก็มีเตาะตัวมดมันตักฮะติตามเบิกไปเลยทินคยนิน้อยก็ยังตึ้เนะเอา้แต่คุยเ่านน่นคุยเนัยดขึ้นยิ่งขนยิ่ลมดีได้ประมาณวันลมพัดก็กระโดดดีแล้วตกินตรงไก่ชิชานะอธรรมชาติ ซื้อเลขเหมือนฟันนี่เม่แหวนเฮ้ยบ้านานึงนบุญอาุคางผู้ฮะบ้านนี้ตื่นชื่อก็จะไปซื้อเมื่อกี้เคปก่อนว่าฉันมาจะเอาป้องสองพันไปข้าหน้าหารขายเลขฟ้ารถเจ็บขาห้างกี่เคปกองตึ้งอยู่หน้า,าอันอีบอนัง<ท>ซื้อเลขกันอีกื้เกันตื่อมีมจากสมันก็นมีสองแล้วบานนี้ห้มขึ้นไปแล้ปองห้าแล้วบานี้สีหนึ่งป่าน้ยอตลืด ตอนโม้นปะมาได้แบบนี้เด้เนาะมิดเตะลงติงกันติงกันไปเลืเลยๆตัดกันไว้ข้ามสองเส้นเนาะข้ามเส้นหนึ่งก็ได้ข้ามสองก็ได้มา ข้าวใจใหยืมในหัวใจ <pod> จะลืมม่บอนนั้นติ๊ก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 ตกติ๊กติ๊กติกติ๊กติ๊กติ๊กกก

หนึ่งร้อยบาทเห็นไหมจานไปเราสูงๆไปก่อน đó khăn cây nam chạy sang đây khăn nó bao ngày sắm phải giảm ăn tiệm sông lục khá hang khay vì nó hang khay hang sầm lấp hay cây khay